สวัสดีค่ะ สุภาวดีทองฤทธิ์
อายุ
ดิฉันอายุ หกสิบสาม ปีค่ะ อาศัยอยู่จังหวัดตรัง
ดิฉันได้มา
ตั้งแต่ได้ ดื่มน้ำแมกเนติกมา ติดต่อกันประมาณสองเดือนกว่าๆมีความรู้สึกว่าเปลี่ยนชีวิตไปเลย ดูผิวพรรณอะไรก็ดีขึ้น ความรู้สึกก็
สุขภาพ
ไม่ติดขัดเหมือนเมื่อก่อน ไม่หลงหลงลืมลืมอะไรแบบนี้ จะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ
การหายใจการ
มีความรู้สึกว่า เอ่อโรคภูมิแพ้ของฉันก็ดีขึ้นค่ะ ดิฉันมีความรู้สึกว่าน้ำนี้นะแมกเนติกนี้ช่วยได้หลายอย่างอะค่ะทำให้ชีวิตของดิฉันเปลี่ยนไปมากค่ะ มีความรู้สึกดีๆค่ะ เยี่ยม
จะดีกว่าไหมถ้าการดื่มน้ำของคุณไม่ใช่แค่การดื่มน้ำธรรมดาอีกต่อไป Magnetic Water น้ำดื่มพลังแมกเนติก เทคโนโลยีการปรับเปลี่ยนโมเลกุลน้ำด้วยระบบคลื่นสนามแม่เหล็ก ให้กลายเป็นน้ำที่มีคุณสมบัติพิเศษที่สามารถพาสารอาหารและแร่ธาตุแทรกซึมสู่เซลล์ได้เร็วยิ่งขึ้น สดชื่น แถมยังเพิ่มแร่ธาตุให้ร่างกาย Magnetic Water น้ำดื่มที่พร้อมจะดูแลคุณและคนที่คุณรัก